House of Car Phuket สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ วิธีการใช้รถนะคะ Isuzu D-Max สองจุดห้า Special Cab X-Series Z นะคะ มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโฉมของ Isuzu D-Max สีดำคันนี้นะคะ เหมาะกับสายซิ่งนะคะ คันนี้ มาพร้อมกับล้อแม็กดำแดงนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นด้านหลังของกระบะคันนี้นะคะ กระบะนะคะสามารถเก็บของนะคะได้เยอะเลยค่ะ มาพร้อมกับด้านในนะคะ แผงประตูก็จะเป็นสีดำแดงตัดกัน แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำแดง มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ ธรรมดานะคะ แล้วก็จะเป็นคอนโซลกลางก็จะเป็นสีดำแดงมาพร้อมกับจอนะคะ แล้วก็ที่ปรับอุณหภูมิแอร์ รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวเรามาดูแคปด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ สามารถนั่งได้ถึง สี่ถึงห้า คนนะคะ รองรับนะคะเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ นี่ก็คือห้องเครื่องนะคะ ขอบคุณนะคะลูกค้านะคะที่ไว้วางใจมาออกรถกับ House of Car Phuket ของเรานะคะ